กราบสวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเรามาอัปเดตผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวันก่อนนะครับคู่แรกเป็นทางมิลวอลพบกับ Queen's Park Rangers นะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเสมอนะครับเพราะว่าฟอร์มของ QPR นั้นแผ่วเหลือเกินในช่วงหลังนะครับแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะแผ่วขนาดนี้นะครับสุดท้ายเป็นทางเจ้าบ้านมิวอลนะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปได้นะครับทำให้คู่นี้เราพลาดไปนะครับคู่ที่ 2 เป็นทาง Sporting Lisbon นะครับพบกับ Manchester City นะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นทาง City นะครับที่ไม่แพ้มา 12 นัดติดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปถล่ม Norwich นะครับ4-0 น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับก็ตามคาดนะครับลิสบอนโดนซิตี้ถล่มไปเละเลยนะครับ5-0นะครับคู่ที่ 3 เป็น PSG กับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ผมมองว่า PSG น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเนื่องจากฟอร์มในบ้านของฤดูกาลนี้ดีจัดๆเลยนะครับไม่เสียประตูเลยแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้าย PSG ก็ทำได้จริงครับเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นทางแมนยูพบกับไบรตันนะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเสมอนะครับจากฟอร์มที่ไม่ค่อยมั่นคงครับกระท่อนกระแท่นของทางแมนยูแล้วก็เกมเยือนของไบรตันที่ฤดูกาลนี้มาดีมากนะครับแต่กลับพลิกโผครับแมนยูเล่นดีเฉยนะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปด้วยสกอร์2-0คู่นี้ก็พลาดไปอีกนะครับจบเกมคือ ผมวิเคราะห์ถูกไป2ตายไป2นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวันนี้กันบ้างนะครับวันนี้ <coughs> ผมพาทุกท่านมาอยู่ในศึก ยูโรปาลีกนะครับโดยก็มี 4 คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเป็นบาร์เซโลนาพบกับนาโปลีนะครับคู่ที่ 2 เป็นโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับกลาสโกว์ เรนเจอร์สครับคู่ที่ 3 เป็นเซบีย่าพบกับดินาโมซาเกร็บและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นอตาลันต้าพบกับโอลิมเปียกอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้เลยคู่แรกเป็นคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลยนะฮะเป็นบาร์เซโลนาจะเปิดคัมป์นูครับรับการมาเยือนของทางนาโปลีนะครับเริ่มกันที่ เที่ยงคืน 45นะครับคืนวันพฤหัส ตามเวลาบ้านเรานะครับผมโดย 6 ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ย ก็เป็นทางบาร์เซโลนานะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าชนะไป 4 ครั้งนาโปลีชนะไป 2 ครั้งเสมอกันครั้งหนึ่งครับและล่าสุดที่เจอกันเล่นในคัมป์นูนะครับเมื่อ ต้นเดือนสิงหาคม 2020 นะครับก็บาร์เซโลนาชนะไปด้วยสกอร์3-1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของบาร์เซโลนานั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับชนะ 5 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดบุกไปเยือนเอสปันยอลนะครับก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับบ้านมาได้นะครับจบเกมเสมอที่2-2นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของบาร์เซโลนานะครับ3นัดล่าสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแย่ที่สุดก็คือเสมอกับเรอัลมาดริดเท่านั้นเองครับที่เหลือก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมดครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับ3นัดล่าสุดในบ้านของบาร์เซโลนานะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับนาโปลีนะครับ10นัดล่าสุด ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับก็งัดกับอินเตอร์มิลานได้แบบสุดมันนะครับจบเกมไป1-1 แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับในส่วนของเกมเยือนของนาโปลีนะครับ4ครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนั้นโหดมากๆครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอกับจูเวนตุสครั้งหนึ่งเท่านั้นเองที่เหลือเก็บชัยชนะไปหมดพร้อมกับ3 clean sheet นะครับดุดันมากๆเกมเยือนของนาโปลีในช่วงหลังนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับที่นัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับเอสปันยอนนะครับก็เกือบแย่นะครับแต่ก็สามารถตามตีเสมอได้ในช่วงทดเวลานะครับทำให้จบเกมเสมอแล้วก็ทำให้ตอนนี้10นัดล่าสุดของบาร์เซโลนานี่ยังไม่แพ้ใครเลยสักนัดนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางนาโปลีที่ช่วงหลังแข็งแกร่งมากนะยังไม่แพ้ใครเลยมา7นัดติดพร้อมกับ3 clean sheet นะครับแม้ว่าอาจจะการมาถึงของชาบี้นะครับทำให้ตอนนี้บาร์เซโลนานั้นฟอร์มดูดีกว่าช่วงต้นฤดูกาลอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเกมในบ้านนั้นก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับแม้ว่าจะไม่แพ้นะแต่ว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่3นัดจาก8นัดล่าสุดในทุกรายการเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับหากมองว่าเป็นบาร์เซโลนานะซึ่งทางฝั่งนาโปลีเนี่ยในส่วนของเกมเยือนนั้นช่วงหลังของฤดูกาลนี่ดุดันมากๆครับสามารถบุกไปอัดทีมใหญ่ได้หมดเลยนะครับทั้งเอซีมิลานยูเวนตุสเองเนี่ยทำให้5นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยยังไม่แพ้เลยสักนัดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับสามารถงัดกับอินเตอร์มิลานได้แบบสูสีเลยนะครับโดยนัดนี้เนี่ยนาโปลีขึ้นนำก่อนด้วยนะครับซึ่งนัดนี้ทางเจ้าบ้านนะครับ ขาดตัวผู้เล่นหลักอีกนะครับทำให้ความได้เปรียบนะครับทั้งหมดทั้งมวลตกไปอยู่ทางฝั่งของนาโปลีนะครับจบเกมคาดว่านาโปลีน่าจะสามารถเก็บชัยชนะในเลกแรกนี้ไปได้ก่อนนะครับสำหรับคู่ของบาร์เซโลนากับนาโปลีนะครับจบที่ชัยชนะของทีมเยือนนาโปลีอย่างแน่นอนนะครับมาดูคู่ที่2นะครับเป็นโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของกลาสโกว์ เรนเจอร์สนะครับผม ทั้งคู่นะครับ ครั้งสุดท้ายที่เจอกันน่าจะเป็นนู่นเลยครับปี 1999 นะครับก็เลยไม่มีสถิติมาโชว์ให้นะครับก็เป็นทาง เจ้าบ้านนะครับดอร์ทมุนด์10 นัดล่าสุดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับชนะไป 6 ครั้งแพ้ 3 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับถล่มไปเละเทะเลย 3-0 นะครับในส่วนของเกมในบ้านของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ4ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านนะครับก็ดันมาพลาดท่าเอาในนัดล่าสุดเองที่เจอกับเลเวอร์คูเซนนะครับพลาดนะครับแพ้ไปนะครับด้วยสกอร์5-2 โดนเลเวอร์คูเซนบุกมาถล่มนะครับเละเทะเลยในนัดล่าสุดสำหรับเกมในบ้านนะในส่วนของเกมในบ้านอื่นของดอร์ทมุนด์นั้นก็ดูดีมากๆนะครับถ้าไม่นับนัดล่าสุดนี่นะโหดมากๆเลยแหละ3นัดล่าสุดก่อนจะแพ้นะครับโอ้โหยิงไป5ประตู3ประตู5ประตูเนาะโหดมากเกมในบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับกลาสโกว์ เรนเจอร์สนะครับดูดีมากๆ10นัดในช่วงหลังแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับชนะ7เสมอ2นะครับนัดล่าสุด บุกไปถล่มนะครับแอนนันครับแอตเลติกครับ3-0 แล้วก็ในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของกลาสโกว์ เรนเจอร์สนั้นก็ ไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็ ขออภัยนะครับแพ้ให้กับเซลติกนัดหนึ่งนะครับ3-0แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้ มาชนะเอาในนัดล่าสุดนี้เองครับก่อนนั้นก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะในส่วนของเกมเยือนของ กลาสโกว์ เรนเจอร์ส ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้ดอร์ทมุนด์นะครับที่ก่อนนั้นนะครับ โดนเลเวอร์คูเซ่นถล่มไป5-2 ก็คืนฟอร์มนะครับในนัดล่าสุดที่บุกไปถล่มยูเนียนเบอร์ลินครับ3-0นะโดยนัดที่แล้วเนี่ยไม่มีรายชื่อของสตาร์อย่างฮาแลนด์นะครับโดยนัดนี้ก็เช่นกันนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของทางกลาสโกว์ เรนเจอร์สนัดนี้ที่เจอกับกลาสโกว์ เรนเจอร์นี่ไม่มีฮาแลนด์ไม่ได้ลงนะครับ นั่นมาเจอกับกลาสโกว์ เรนเจอร์ครับช่วงหลังนี้กลาสโกว์ เรนเจอร์ฟอร์มดีนะชนะมา3นัดติดโดยไม่เสียสักประตูจากทุกรายการนะครับ ซึ่งนัดนี้เป็นครั้งแรกนะครับอย่างที่บอกไปที่ทั้งคู่เจอกันนับตั้งแต่ปี 1999 นู่นเลยนะครับซึ่งนัดนี้เกมในบ้านของดอร์ทมุนด์นี่ดูจะแข็งแกร่งกว่านะครับเกมเยือนของเรนเจอร์อยู่พอสมควรนะครับเนื่องจากการที่เรนเจอร์บุกไปเยือน4นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาเก็บชัยชนะเอาได้ในนัดล่าสุดนี้เองนะครับซึ่งเกมรับของดอร์ทมุนด์ช่วงหลังๆมานี้ก็ยิงไปอย่างน้อย2ประตูแทบทุกนัดเลยแม้นัดที่แพ้ก็ยิงไป2ประตูนะครับซึ่ง นัดหน้านะครับหากพวกเขาออกไปเยือนนะครับอาจจะทำได้ไม่ดีเพราะว่าฤดูกาลนี้เกมเยือนของดอร์ทมุนด์น่ะ ผลงานไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับและก็ฤดูกาลนี้เรนเจอร์ยังไม่แพ้ในบ้านเลยสักนัดนะครับฉะนั้นนัดนี้ดอร์ทมุนด์ควรเก็บชัยชนะในเลกแรกไปครองไปได้ก่อนนะครับ จบเกมนะครับด้วยฟอร์มในบ้านอันแข็งแกร่งของดอร์ทมุนด์นะครับน่าจะเก็บชัยชนะเหนือกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้ก่อนนะครับสำหรับคู่ของดอร์ทมุนด์กับกลาสโกว์เรนเจอร์นะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่3นะครับเป็นเซบีย่าพบกับดินาโมซาเกร็บนะครับผมโดย2ครั้งที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเซบีย่านะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดตั้งแต่ปี 2016 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ โดยเซบีย่าเก็บไป2ครั้งพร้อมกับ2คลีนชีทเลยนะครับก็ถือว่า ได้เปรียบอยู่พอสมควรจากสถิตินี้นะ มาดูทางฝั่งเซบีย่านะครับ10นัดล่าสุดของเซบีย่านั้นดูดีมากๆนะครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองเสมอ4ชนะ5นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของเอลเช่ก็ถล่มเอลเช่ไป2-0แบบสบายๆสำหรับเซบีย่านะในส่วนของเกมรับในบ้านของเซบีย่านะครับ5นัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้3ครั้งนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆสำหรับเกมในบ้านของเซบีย่านะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับดินาโมซาเกร็บโหดมากเลยนะฮะดินาโมซาเกร็บ10นัดล่าสุดชนะไปทั้งหมด10นัดเลยนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของ HN เคกอริก้านะครับชนะไป2-1นะแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนของดินาโมซาเกร็บนะครับ3นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะชนะทั้งหมดพร้อมกับยิงนัดละ2ประตูนะครับก็ถือว่าดุดันใช้ได้ในส่วนของดินาโมซาเกร็บช่วงหลังมานี้นะครับภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านเซบีย่านะครับที่ครองแชมป์รายการนี้มากที่สุดนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของทางดินาโมซาเกร็บนะครับจ่าฝูงจากลีกสูงสุดของโครเอเชียนะที่10นัดล่าสุดเนี่ยสามารถเก็บชนะไปได้ทั้งหมดเลยจากทุกรายการนะครับนัดนี้ทีมที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยดูจะเป็นทางเซบีย่านะที่เกมในบ้านฤดูกาลนี้เนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับจากทุกรายการนะครับแล้วก็จากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันดินาโมซาเกร็บยังไม่สามารถเก็บชัยชนะและก็มีสกอร์กลับบ้านไปเลยสักนัดนะครับซึ่งนัดนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับทาง เซบีย่าที่เกมในบ้านนี่โหดมากนะครับฤดูกาลนี้นะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่ของเซบีย่ากับดินาโม ชาเกร็บคู่นี้ผมเชียร์เซบีย่านะ เดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นอตาลันต้านะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของทางโอลิมปิกอสคู่นี้เตะกันดึกเลยนะครับตี 3นะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับผมคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง เจ้าบ้านนะครับอตาลันต้า10 นัดล่าสุดฟอร์มเริ่มแผ่ว จากต้นฤดูกาลนะครับซึ่งตอนนี้ชนะไป3แพ้3เสมอ4นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของจูเวนตุสนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะยันเสมอกับจูเวนตุสได้ในนัดล่าสุดนะครับในส่วนของ6เกมล่าสุดที่อตาลันต้าเปิดบ้านนะครับ ย่ำแย่มากๆนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับหลังจาก6นัดที่เขาเปิดบ้านนะน่าเป็นห่วงมากนะครับสำหรับเกมในบ้านของอตาลันต้าช่วงหลังมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับโอลิมเปียกอสโอ้ดูดีมากๆนะครับโอลิมเปียกอส10 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับชนะ6เสมอ3นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของ AEK Athens นะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปด้วยสกอร์1-0นะครับในส่วนของเกมเยือนของโอลิมปิกอสนั้น5ครั้งล่าสุดที่เขาออกไปเยือนนะครับแพ้ให้กับ พานาทิไนกอสนะครับ ขออภัยนะครับพาไนโทลิกอสนะครับขออภัยนะฮะเท่านั้นเองที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับในส่วนของเกมเยือนของโอลิมปิกอสนะครับ มาดูภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้อตาลันต้านะครับทีมอันดับ5จากเซเรียอาที่ตอนนี้6นัดล่าสุดเนี่ยจากทุกรายการนะครับสามารถชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของทางจ่าฝูงจากลีกสูงสุดกรีซนะครับอย่างโอลิมปิกอสที่ตอนนี้ไม่แพ้ใครมา6นัดติดแล้วนะครับนัดนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาลงของอตาลันต้านะทั้งฟอร์มโดยรวมที่ไม่น่าชมเท่าไหร่แล้วก็เกมในบ้านที่ตอนนี้ในลีก12นัดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางกับโอลิมปิกอสนะครับในลีกฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยสักนัดนะครับซึ่งหากโอลิมปิกอสต้องการแต้มในเลกแรกกลับบ้านไปก็ไม่มีช่วงไหนที่จะเหมาะช่วงนี้อีกแล้วนะครับจบเกม น่าจะเป็นทางโอลิมปิกอสมาเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่ของอตาลันต้ากับโอลิมปิกอสนะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้